ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thai War Machines ศูนย์รวมข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีทางการทหารยุคใหม่จากทั่วโลก โดยเน้นหนักที่กองทัพไทยของเราเป็นหลัก วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่ทำให้ทั้งโลกต้องหันมามองกับสายตาแห่งความสนใจ นี่คือ 2025 New Neela Shola เครื่องจักรกลสงครามอัจฉริยะที่ถูกออกแบบมาเพื่อนำกองทัพไทยสู่ยุคใหม่ของสมรภูมิรบในอนาคต ชื่อ Neela Shola ซึ่งมีความหมายประมาณว่า เปลวฟ้าพิฆาต เป็นชื่อที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับยานเกราะคันนี้ ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยทรงพลังและเปี่ยมไปด้วยความแม่นยำมันถูกสร้างขึ้นด้วยวัสดุผสมคอมโพสิตที่แข็งแกร่งแต่เบา และเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ล้ำยุค เพื่อให้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งในเมือง ป่าเขาหรือแม้กระทั่งทะเลทราย มาเริ่มกันที่ภายนอก Neela Shola โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ต่ำลาดเอียงเพื่อเสริมการพรางตัวจากเรดาร์ สีฟ้าด้านช่วยลดการสะท้อนแสงและเพิ่มความลับในภารกิจกลางคืน ชุดเกราะภายนอกถูกเสริมด้วยแผ่นป้องกันแบบปฏิกิริยาและชั้นนาโนคาร์บอนที่สามารถต้านกระสุนแรงสูง ระเบิด RPG และแม้แต่โดรนจู่โจมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขนาดของมันถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับการลุยในทุกสภาพภูมิประเทศ โดยมีความยาวประมาณ 8 เมตร สูง 3 เมตร รองรับลูกเรือ 2-3 นาย หรือจะปล่อยให้ระบบ AI ขับเคลื่อนเองแบบอัตโนมัติก็ได้ ถือเป็นความยืดหยุ่นที่เหมาะสมกับยุทธศาสตร์การรบของไทยที่เน้นความเร็วและลดการสูญเสียกำลังพล ด้านอาวุธ Neela Shola ไม่ทำให้ผิดหวังติดตั้งปืนใหญ่กลอัตโนมัติขนาด 40 มิลลิเมตร พร้อมระบบเล็งเป้าอัจฉริยะสามารถโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินและอากาศในระยะประชิดได้ นอกจากนี้ยังมีแท่นยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังสองข้าง พร้อมระบบต่อต้านโดรนแบบฝูงและที่น่าทึ่งที่สุดคือปืนรางแม่เหล็กขนาดเล็กที่สามารถยิงกระสุนด้วยความเร็วเหนือเสียงสูงกว่าแมท 4ถือเป็นอาวุธสุดล้ำในยานรบยุคใหม่ นอกจากเรื่องอาวุธ Neela Shola ยังมาพร้อมกับระบบตรวจจับ 360 องศากล้องอินฟราเรดเรดาร์คลื่นมิลลิเมตรและ LiDAR สำหรับตรวจจับวัตถุรอบข้างระบบ AI ภายในสามารถช่วยวิเคราะห์สถานการณ์ คาดการณ์ภัยคุกคามควบคุมเส้นทางและเลือกเป้าหมายโจมตีได้แบบอัตโนมัติ ไม่ใช่แค่ตอบสนองแต่ล่วงรู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้น ในการทดสอบสนามรบจริงระบบ AI ของ Neela Shola สามารถตรวจจับการซุ่มโจมตีของศัตรูได้มากกว่า 92% ซึ่งเหนือกว่ายานรบใด ๆ ที่เคยมีมาในกองทัพไทย มาพูดถึงระบบขับเคลื่อน Neela Shola ใช้ระบบไฮบริดที่รวมระหว่างพลังงานไฟฟ้าเพื่อความเงียบและดีเซลเทอร์ไบน์สำหรับความเร็ว ทำความเร็วบนถนนได้ถึง 95 กิโลเมตร ชั่วโมง และวิ่งลุยฝ่าออฟโรดได้ถึง 70 กิโลเมตร ชั่วโมง ระบบช่วงล่างสามารถปรับตัวตามภูมิประเทศแบบอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าชื้นหรือพื้นที่น้ำตื้นก็ผ่านได้หมด ยานคันนี้สามารถทำงานร่วมกับหน่วยรบพิเศษของไทยได้อย่างไร้รอยต่อ ด้วยระบบเชื่อมต่อข้อมูลภาคสนามแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถสื่อสารและส่งข้อมูลระหว่างหน่วยรบทางบก อากาศและศูนย์บัญชาการได้ทันทีเพิ่มประสิทธิภาพในการรบแบบเครือข่ายที่ทันสมัย ในงานแสดงสาธิตล่าสุดเราได้เห็นภาพของทหารไทย 8-10 นายกำลังตรวจสอบยาน Neela Shola อย่างละเอียดตั้งแต่ระบบอาวุธไปจนถึงหน้าจอควบคุม ทหารแต่ละนายใช้แท็บเล็ต AR และเทคโนโลยีสุดล้ำแสดงให้เห็นถึงความพร้อมของกำลังพลไทยที่จะใช้งานระบบใหม่เช่นนี้ได้อย่างคล่องแคล่ว หน้าจอควบคุมภายในยังรองรับการสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย และอินเทอร์เฟซภาษาไทยเต็มรูปแบบ ช่วยให้ทหารเข้าใจการใช้งานได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องพึ่งพาการแปลภาษา ธงชาติไทยที่โบกสะบัดอยู่ด้านหลังในวันทดสอบ ยืนยันว่า Neela Shola ไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่มันคือ สัญลักษณ์แห่งชาติ แห่งศตวรรษที่ 21 ด้านยุทธศาสตร์ Neela Shola ถูกบรรจุอยู่ในแผนพัฒนากองทัพไทยปี 2025-2030 อย่างชัดเจนซึ่งเน้นการพัฒนาอาวุธอัจฉริยะ ปรับตัวเร็วรบแบบไฮบริดและเชื่อมโยงข้ามเหล่าทัพโดยจะถูกส่งเข้าประจำการกับหน่วยเคลื่อนที่เร็ว และในอนาคตอาจรวมถึงกองกำลังเฉพาะกิจพิเศษ โครงการนี้ยังเป็นผลผลิตจากความร่วมมือระหว่างนักวิจัยไทย มหาวิทยาลัยชั้นนำและบริษัทเทคโนโลยีด้านความมั่นคงของประเทศ นับเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคน มีข่าวลือว่ามีหลายประเทศเริ่มแสดงความสนใจใน Neela Shola ทั้งในรูปแบบการซื้อเทคโนโลยีหรือขอร่วมวิจัย แต่จะขายหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายความมั่นคงของไทยในอนาคต สุดท้าย Neela Shola ยังมีผลในเชิงจิตวิทยาเป็นเครื่องเตือนใจว่าไทยพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ ทุกภัยคุกคาม และพร้อมจะปกป้องอธิปไตยด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาโดยฝีมือของคนไทยเองแล้วคุณล่ะ คิดอย่างไรกับ 2025 New Neela Shola คิดว่านี่คือสุดยอดยานรบแห่งอนาคตของไทยหรือไม่ ร่วมแสดงความเห็นในคอมเมนต์ด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเครื่องจักรสงครามของไทย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ จาก Thai War Machines